รับอะไรดีคะ
เอาโรตีใส่นมเยอะๆครับผม
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวใส่ให้เยอะๆเลยนะคะ
โอเคครับโอ้โหเยอะไปหมดแล้ว
ชิ้นนี้รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ
ตำไม่เป็นหรอวะ ตำผิดเลยนะ ตำผิดแล้ววะ ลูกค้าก็งงเลยดิ
ลูกค้าก็รอค่ะ มาเหมานะคะเอาแบบนี้แหละ
ลูกค้าก็รอ
อันนี้เหมาร้านนะเอาอันนี้ดูว่าเสร็จกี่โมงนะครับผม
เหมาร้านจะใส่เนยด้วย
ใส่เนยที่ไหนอะอ๋อทอดเหรอ
ใส่เนยด้วย ใช่ จะได้อร่อยอร่อย
เอาเลยอย่างนี้เลย
อร่อยอย่างเงี้ยแหละ สูตรนี้ไม่มีใครซ้ำ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ค่ะ น่ากินไหมคะ
น่ากินมากครับผมโอ้โห
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
เดี๋ยวรอตอนโรยนมเลยนะฮะ
มาค่ะ พิกัดอยู่ชะอำนะคะ
โอ้โห นี่ต้องใช้จมูก โอ้โห
สีสันน่ากินมากเลย
สีสันน่ากินนะฮะ รูปแบบเราออกได้ตามมือนะครับผม ต้องบังไมเคิลนะครับผมมาชะอำต้องบังไมเคิล
อย่าลืมนะคะ ถ้าใครหิวโรตีแวะมาได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ
เอาใส่นมเยอะๆครับผมไหมคะใส่นมเยอะๆ
เดี๋ยวพอเลย ร้อนด้วย เดี๋ยวพอหรือยังคะ
รอแล้วครับ
โอเคค่ะ
นะครับวิธีการยำ
เรียบร้อยค่ะ 1,200 บาทค่ะ
แผนที่ประเทศไทยนะครับผมทุกคนใครอยากกินต้องไมเคิลโรตีนะฮะ